คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกครับ เอาครับวันนี้ ยี่สิบแปด กันยาอีก สาม วันจะถึง หนึ่ง ตุลาคมแล้วเร็วจังเลยนะครับ สาม วันเท่านั้นนะครับ เราก็มาถึงโค้งสุดท้ายครับ มีร้อยบนสูตรหนึ่งครับ โค้งสุดท้ายนะครับทำไมสูตรอื่นสูตรอื่นผมเอาปักหลักไว้นะครับนี่แผ่นเดิม อันนี้แผ่นรวบรวมสถิติเดี๋ยวเราจะมาดูกันวันพรุ่งนี้มะรืนนี้นะครับ ตัวเลขทั้งหมด ของแต่ละสูตรนะครับ มันก็มีสูตรร้อยบนสิบบนสูตรปลีกย่อยไปนะครับอันนี้ก็คือบินร้อยสูตร ตัวเลขนะครับ เป็นตัวกรอบหลักๆนะครับ กรอบหลักๆ สี่ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง หก แปด แต่ละนั้นก็จะมีสูตรย่อยครับร้อยบนสิบบนหน่วยบนนะครับนี่ตัวเลขเหล่านี้ในวงเล็บคือสถิตินะครับ อย่างเช่น ห้าหนึ่งสองนี่คำนวณได้สถิติเจ็ดงวด บรรทัดหนึ่งก็คือหนึ่งดาวอยู่กับเราเป็นสูตรเก่าเล่าใหม่ เพราะฉะนั้นวันนี้แหละครับ ก็เลยจะเอาสูตรโค้งสุดท้ายร้อยบนสูตรใหม่มาเทียบชนกัน สำหรับสิบบนเรามีสูตรใหม่ครับคำนวณได้เก้าสามสี่สถิติหกงวด หน่วยบนคำนวณได้หกแปดหนึ่งสถิติหกงวด เอาแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะสรุปทั้งหมดให้ดูอีกสักครั้งในอีกหนึ่งคลิปคลิปต่อไปครับ แต่เรามาดูคลิปร้อยบนครับ เรามีสูตรเก่าเล่าใหม่หนึ่งสูตรคำนวณได้ห้าหนึ่งสองนะครับสถิติเจ็ดงวดหนึ่งดาว แต่วันนี้เราจะมาคำนวณสูตรใหม่กัน โค้งสุดท้ายร้อยบนสูตรใหม่ครับ สถิติห้างวด หนึ่งตุลาคมครับอีกสามวัน ใช้แค่หลักหน่วยสามตัวท้ายครั้งที่สองบวกสี่คงที่ครับ หน่วยสามตัวท้ายครั้งที่สองอาจารย์ก็วงกลมไว้ขวามือสุดเลยนะครับ รางวัลที่หนึ่ง สองตัวล่างสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งครั้งที่สอง สามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งครั้งที่สอง หลักหน่วยก็คือนี่ครับเลขสี่ย้อนหลังห้างวด คือวันที่หนึ่งกรกฎาคมเฟ้นหาสิบหกกรกฎาคม หน่วยสามตัวท้ายครั้งที่สองบวกสี่ ขอขอโทษครับ ไม่ใช่บวกสี่สิครับอาจารย์เขียนบวกสี่ได้อย่างไร มันจะต้องบวกหก นะครับบวกสองบวกหนึ่งคงที่ครับเอาละครับ เอา หลักหน่วยสามตัวท้ายครั้งที่สองเลขสี่ครับบวกหกเป็นสิบ สิบเอาเราเลขศูนย์นะครับหลักหน่วยศูนย์บวกสองได้สอง สองเดินหน้าหนึ่งได้สาม ศูนย์ สอง สาม ร้อยบนนะครับ ร้อยบนออกอะไรเอ่ย สิบหกกรกฎาคมงวดต่อมาแปด เจ็ด สาม สอง แปด หก พลาดไหมครับสองเข้าร้อยบนไม่พลาดถูกต้อง ถูกต้องนะครับสูตรถูกต้องเอาละครับงวดต่อมาหลักหน่วยสามตัวท้ายครั้งที่สองเลขสี่ บวกหกได้สิบเช่นเดิมครับศูนย์ ศูนย์บวกสองได้สอง สองบวกหนึ่งได้สาม ศูนย์ สอง สามออกสาม เก้า หนึ่ง หนึ่งสิงหาคมสาม เก้า หนึ่ง สามเข้าร้อยบนสองงวดผ่านไป งวดที่สามครับเก้าบวกหกเป็นสิบห้าได้เลขห้า ห้าบวกสองได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งได้แปด ห้าเจ็ดแปดครับ ออกอะไรครับแปดหนึ่งหนึ่ง แปดเข้าตำแหน่งร้อยบนถูกต้องครับ สามงวดผ่านครับงวดที่สี่ สามบวกหกเป็นเก้า เก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ดได้เลขหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง เก้าหนึ่งสองครับ ออกเก้าเก้าเก้า เก้าเก้าเจ็ดไม่มีปัญหาครับถ้ามีเลขเก้างวดนี้เยอะซะเหลือเกินนะครับเลขเก้า สี่งวดผ่านครับงวดที่ห้า สองบวกหกเป็นแปด แปดบวกสองเป็นสิบใช้เลขศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง แปดศูนย์หนึ่งครับออกแปดศูนย์แปดสามใหม่ เลขนี้สวยครับศูนย์ครับทำหน้าที่ตำแหน่งร้อยบน ห้างวดครับเรียบร้อยเนาะ เอาหลักหน่วยสามตัวท้ายครั้งที่สองบวกหก สอง หนึ่งคงที่โค้งสุดท้ายร้อยบนครับนี่สองเข้าสองแปดหกร้อยบนสามเข้าร้อยบนสามเก้าหนึ่ง แปดเข้าร้อยบนนะครับแปดหนึ่งหนึ่ง เก้าเข้าร้อยบนเก้าหนึ่งหนึ่งงวดที่สี่งวดที่ห้าผ่านมาล่าสุดศูนย์เข้าร้อยบนศูนย์แปดสาม งวดที่หกครับลุ้นกันหนึ่งตุลาคมครับสูตรนี้นะครับ หลักหน่วยสามตัวท้ายครั้งที่สองคือเลขสามบวกหกได้เลขเก้า เก้าเดินหน้าสองเป็นสิบเอ็ดได้เลขหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งได้เลขสอง รอผลครับ เก้าหนึ่งสองครับสูตรใหม่สถิติห้างวดหนึ่งตุลาคม เดี๋ยวไปเทียบชนกันดูไหมครับสักนิดนึงเนาะเอา เก้าหนึ่งสองกับห้าหนึ่งสอง สถิติห้างวดจะเห็นว่าเลขหนึ่งกับเลขสองนะครับชนกัน อาจารย์ฟันธงไปที่หนึ่งกับสองครับ หลักร้อยบนนะ ฟันธงไปที่หนึ่งกับสอง โอเคครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ
คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย